เอาละครับทุกผู้ชมนะครับสวัสดีครับทุกผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับช่อง ONE TON Channel และอยู่กับผมต้น
ครับผมตั้ง สวัสดีครับการ์ตูนเองครับ
สวัสดีครับผมติ๊นะครับ
สวัสดีครับผมเนี่ยเจ๋งครับ
โอเคนะครับ วันนี้พวกเรามาอยู่ใน map ของ blade ball นั่นเอง โอ้ย
ว้าวเพลงมันมหาเป็นไรโอ้
โอเคนะ
คนในทีมงานชีวิตนะครับ คนในทีมงานชอบบิน
มานะครับ
และคิดว่าใครเป็นที่สุดในนี้ก็
ไป
มาดูนะครับ
คอมเมนต์มา
มาดูกันนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้รอดของแชมเปี้ยนสนามบอลครั้งนี้อ่ะ
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยผู้คนผมยังไม่ได้เอาจริงเลยนะตะเกียคือผมไม่ได้เอาจริงนะ ไปดูของคุณปิ้นกันนะครับ
ตา
เอ้ยนะครับ คุณปิ้นเอา เอาปิ้นดูนะครับ
ตายไง
แม่ อย่างนี้ฮะเหลือเลี่ยมกับคุณตั้งนั่นเองนะครับ สองคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะตึงมือกันหมดโอเค คุณเลี่ยมชนะนะครับ เอยจริงๆแล้วคุณเลี่ยมกับคุณการ์ตูนก็คือคนเดียวกันนะครับ
เรียกอะไรมึงใครในการ์ตูนแหละไอ้คนนี้ก็เรียก
มามาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาจริงบ้างนะครับ
มานะครับ มาดูกันนะครับโอเคนะครับ
เนี่ย
ตอนนี้นะครับ พวกเรานะครับ ได้ลงสนามกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เชียร์ใครกดมาเลยนะครับ เชียร์ผมกดหนึ่ง เชียร์ปิ้นกดสอง เชียร์ตั้งกดสาม
มึงไลฟ์สดมึง live stream เลย
ไลฟ์สตรีมเนี่ยเจอ
สลับตำแหน่งไว้ก่อนนะครับ
เฮ้ยพลังจิต
เอ้า ผมโดนกลางกระบาลเลยครับผู้ชม
ร้อย บ้า
วันนี้นะครับเรามาเปลี่ยน
ตายแล้วหนึ่ง
skill กันบ้างดีกว่านะครับ มาเราจะใช้ในทางด้านของ telekinesis นั่นเอง skill นี้นะครับ สามารถเปลี่ยนทิศทางบอลได้นะครับ
ไม่ถึงไม่คนอยากเยอะเท่าไหร่
โอเคนะครับ ผมฆ่าคุณปินได้แล้วนะครับ
มาแน่ของเจ้าเลย โอ้ย
นะ
เป้าหมายต่อไปของผมนะครับ ไม่ใช่คุณตั้ง เขาหายตัวนะครับ คุณตั้งหายตัวนะครับ
เป็นระเบิดโกนะครับ
ในตาเราเหมือน
แม่ แม่แล้วผมก็นึกว่าจะมา โอ้โห แล้วผมกดไปก่อน
สวย
โอ้
โอ้
ผมอาจจะเล่นกากนิดนึงนะครับ
พลาด
ขัดใจใครก็ต้องขออภัย ใช่ไหมปิ้น
เฮ้ยเออ
ผมก็
เอาเอาใช้นะแบบชิวๆอ่ะเออ
เนี่ยฮะเอ้ย
อ้าวนี่ไม่วันดูถูกค่านี่นะวะ
อ่า
ได้เดี๋ยวเจอกัน
เดียวอ่ะ
<laughs>
อย่างเช่นแบบตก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 
โอ้ยไอ้ปิ้นเฮ้ยมึง หลายครั้งแล้วนะ
เอ้าร้อน
หลายครั้งไหมล่ะ หลายครั้งไหมล่ะเก่ง
ด้านหลังให้คู่ต่อสู้ดิ
อ้าว
นี่ไง หลังอะ ไอ้ปิ้น
เอาครับมาดูนะครับ เหลือสองคนสุดท้ายนะครับจังหวะนี้ครับ
มามามา เกือ
นะครับคุณปิ้นนะครับเป็นฝ่ายชนะนะไม่รู้อะเกมไม่อะไรไม่รู้
เน็ตเน็ตไม่ดีอะ
เออใช่ หมายความว่า ไม่รู้เหมือนกันอะ
เหมือนแบบว่าเน็ตหลุดอะ
ปกป้องปกป้องคุณเก่งนะครับ
ว่าแล้ว
แม่ไอเราก็ไอเราก็ว้าวุ่นเลยทีนี้
ว่าแล้ว ใครบ้าง
เอาบอกกันเลย
มานะครับในเมื่อขนาดนี้แล้วผมต้องใช้ skill นะครับ skill นี้เลยนะครับอย่าไปบอกใครนะว่าผมใช้ skill นี้นะ
เปิดเพลงผมจะโดนลิขสิทธิ์ไหม
โดนครับแล้วคุณก็จะโดนไล่ออกด้วย
ไม่ขึ้นนะ
กดเลยไอ้ไอ้เก่งกดเลย
หายกันไปไหนวะ
เออเก่งไม่กด
เออไม่เอ้ยเริ่มไม่แง่สวย เกือบแล้ว
ตอนนี้ร้อยต้นร้อยต้น
อ๋อ อืมไปไหนล่ะ
ถ้าถามว่าทำไมผมเก่งจังก็ จริงหน่อยนะครับ โอ้ยแหลกจังวะ
เออ
โอ้ย
ไป
โอ้ยเสียงอะไรเข้าเนี่ยเสียงฝนเสียงอะไร ปิ้น
เล่น
สองหนึ่งหนึ่งกันแล้วหนึ่งหนึ่งกันแล้วครับจังหวะนี้หนึ่งหนึ่งกันแล้ว
เอาเลยพี่
เอา
แหมนี่อยู่ตรงกลางอะ
แหลกจังวะโอ้ยช่วยด้วย โอ้ย
กูไม่ช่วยดิ
บอลทะลุโลกโอ้ยเยี่ยมเลย
โอเคนะมาเดี๋ยวอีกสองตาสุดท้ายนะครับ
โอ้ย
เอาเลยเพื่อน
อะไร
เอาเลยเพื่อน
อะไร
ไม่เอาอ่ะสายใช้ให้
เรียบร้อย
รัวเลยโอเคนะครับนี่คือตาสุดท้ายนะครับ มาครับ อยู่ <laughs> เสีย skill ฟรี <laughs>
มันรอ
เรียบร้อยเสีย skill ฟรีฮ่า
มันเป็นมีความรักเออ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 
จังหวะนี้เขามาตีกันรัวมากอ่ะเรียบร้อย ตีกันสองคนไม่แบ่งเพื่อนเลย มานะครับจังหวะนี้ จังหวะนี้คือผมจังหวะจะสวนเนี่ย โอเคนะครับ วันนี้เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ โอเคนะ เราขอจบลงเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ